สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องปุ้มปุ้ยสไตล์ วันนี้มีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2022 นัดแรกระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติตุรกี โดยผลการแข่งขันเพื่อนๆทุกคนคงรู้กันแล้วนะคะ ทีมชาติไทยของเราเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้อย่างสุดมัน หลังจากจบแมตช์นี้ เราไปฟังความคิดเห็นจากแฟนบอลตุรกี คู่แข่งของทีมชาติไทยเรา ว่าเขารู้สึกอย่างไร ที่ทีมชาติของพวกเขาแพ้ให้กับเรา ไปฟังกันเลยค่ะ คอมเมนต์แรกได้เข้ามากล่าวว่า เราเป็นประเทศที่เป็นเจ้าแห่งกีฬาวอลเลย์บอล แต่เป็นเจ้าเฉพาะในการแข่งขันฝึกซ้อม คอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามาประชดประชันทีมของพวกเขาว่า ชัยโย เกมที่ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า พวกเขาได้ปล่อยชัยชนะให้หลุดลอยไป มันถึงเวลาแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่โค้ชไปยันผู้เล่น ทีมไทยนั้นแข็งแกร่งมาก เราได้1แต้มจากพวกเขา มันถือเป็นความสำเร็จ เราจะผ่านเข้ารอบเป็นที่4ของกลุ่ม ด้วยชัยชนะ2 แพ้3 แต่เราไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้ เราต้องยอมรับความจริง ซึ่งก็ได้มีผู้เข้ามาตอบกลับว่า ไทยแลนด์ไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่ง เราเล่นพลาดกันง่ายๆ ไม่มีจิตวิญญาณของทีม เราไม่สามารถเอาชนะทีมที่มีผู้เล่นมีความสูงน้อยกว่าเราได้ โค้ชของเรายังกล้าฝันสูง อีกคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นทำนองเดียวกันว่า ทีมของเราเพิ่งเอาชนะประเทศไทย 3-1 ในเนชั่นลีก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า แมตช์ไหนที่ไม่ชนะก็ไม่ใช่แมตช์ที่ดี ความพ่ายแพ้นี้เป็นของขวัญให้โค้ช คอมเมนต์ต่อมาก็ได้เข้ามาประชดอีกคนว่า เราเตรียมตัวมาอย่างดีสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลก ปรบมือ ความคิดเห็นต่อมาได้ออกมายอมรับความพ่ายแพ้ต่อทีมไทยว่า ทีมชาติไทยเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง สมควรแล้วที่เป็นผู้ชนะ เช่นเดียวกันกับคอมเมนต์ต่อมาค่ะ ประเทศไทยชนะการแข่งขันโดยคู่ควร และเป็นทีมที่น่ารักมาก ดาราโฆษณาของเราช่างเป็นหายนะ ความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามาให้กำลังใจนักตบสาวของพวกเขาว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เราก็ต้องขอบคุณสาวๆ ใช่ ฉันก็เสียใจมากเช่นกัน แต่ฉันก็ภูมิใจในตัวของพวกคุณ สาวๆกำลังเล่นในโฆษณาให้กับสปอนเซอร์ เพราะการแข่งขันเหล่านี้ไม่สามารถทำได้ถ้าขาดสปอนเซอร์ ฉันกำลังเฝ้ารอ4ทีมแรกในการแข่งขันชิงแชมป์โลก ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีของเราเล่นได้แย่มาก มีความผิดพลาดมากมายในการป้องกัน ซึ่งจำเป็นต้องแก้ไขแนวรับ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ตราบใดที่สหพันธ์นี้ไม่เปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ เราก็จะยังเป็นอยู่อย่างนี้ เราจะไม่ใช่ประเทศแห่งวอลเลย์บอล โฆษณากันเยอะๆนะสาวๆ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ อะไรคือเหตุผลที่ว่าทำไมผู้เล่นที่ทำผิดพลาดอย่างต่อเนื่อง จะไม่ถูกเปลี่ยนออกด้วยเกมที่ผิดพลาดอย่างมาก นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเล่นได้แย่มาก กลับมาเป็นเหมือนเดิมไวๆนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ตอนนี้พวกเขาเป็นเจ้าแห่งโฆษณาทางทีวีและนิตยสาร คนต่อมากล่าวว่า เราแพ้ด้วยความผิดพลาดง่ายๆ เกมนี้โมเมนตัมอยู่ฝั่งเรา ช่างน่าเสียดาย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ มันคือความอัปยศของทีมวอลเลย์บอลหญิงตุรกี คอมเมนต์ต่อมาค่ะ นี่มันอะไรกัน ฉันจะไม่สนใจพวกคุณอีกแล้ว ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ขอบคุณมาก เพราะคุณทำให้ฉันเสียเงิน 2,500 ยูโรในบ่ายวันนี้ และฉันตัดสินใจที่จะเลิกเล่นการพนัน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เราเป็นประเทศแห่งวอลเลย์บอลหรือไม่ ถ้าใช่แล้วประเทศไทยคือประเทศแห่งอะไร ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ทีมไทยความสูงเฉลี่ยคือ 177 ถึง 188 เซนติเมตร อย่างไรก็ตาม เราบล็อกพวกเขาได้ไม่กี่ครั้ง ตรงกันข้าม ผู้เล่นสูงถึง 170 เซนติเมตร กำลังบล็อกลูกตบของเราอยู่ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ให้สาวๆของเราเล่นโฆษณา คุณกำลังทำอะไรในการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พวกเรามีช่วงเวลาที่ยากลำบากในนัดแรก ทีมวอลเลย์บอลหญิงตุรกีน่าจะชนะได้ น่าเสียดาย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ช่างน่าละอาย แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ เราพ่ายแพ้ด้วยตัวของเราเอง ฉันคาดหวังว่าเราจะชนะการแข่งขัน 3-1 เซต เอาจริงนะ ผมคิดว่าเราจะแพ้เกาหลีใต้ 3-1 หรือ 3-0 เซต เพราะเกาหลีใต้เป็นทีมที่น่าเกรงขามและแข็งแกร่งกว่าไทย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับคอมเมนต์ในวันนี้ หากเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของเรานะคะ คอมเมนต์ทั้งหมดแปลด้วยโปรแกรมแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ